สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Victory นะครับ กับเกม Marvel Contest of Champions นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาผ่านบอส แปดจุดสี่จุดหก นะครับ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Glykhan นะครับ ผมก็ดูคลิปนี้นะครับ มันน่าสนใจมาก และดูดูไปมันก็เตือนความทรงจำของผมนะครับ ว่าผมอัดคลิปบอสสองตัวเอาไว้แต่ไม่ได้ลงในคลิป YouTube นะครับ คือไม่ได้ตัดต่อแต่อัดเอาไว้ แต่คลิปเหล่านั้นน่าจะหายไปแล้ว เนี่ยครับ อย่างตัวนี้ เอ่อ Black Widow Scytale นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้ว แต่อีกสองตัวที่ขาดไปคือ Hulk Behemoth ตัวสีเขียวนะครับ ผมทำไว้ แล้วก็ <laughs> ว่าจะลงจะลงก็ไม่ได้ลง แล้วตัวต่อไปก็เป็น Iron Man นะครับ ชื่อว่า Celestes นะครับ ตัวนี้ทำไว้แต่ก็ไม่ลง ก็ลงตัวปัจจุบันนี้เลยละกัน ที่ผมทำไว้ตัว Glykhan นะครับ อ่ะ ตัวนี้ตัว Glykhan นะครับ ในคลิปนี้ตอนสุดท้ายก็จะมีเดดพูลเล่นโทรศัพท์อยู่ อันนี้ผมชอบมาก กวนตีนมากจริง ก็เร่งความเร็วคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้คือตอนประมาณปีที่แล้วหรือเปล่า อันนี้มันบอกว่า เก้า ปีนะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมอ่านอยู่คือเกมนี้มันอายุ สิบ ปีแล้วนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ก็ต้องเน้นตัวที่มี Power Weight นะครับ ก็คือ buff สีม่วงๆของพวก Mutant นะครับ ส่วนใหญ่จะมีของ Mutant อย่างเช่น เอ่อ พวก Storm พวก Emma Frost Bishop เนี่ยก็มีนะครับ ไอ้ buff Prowess เนี่ย ชื่อภาษาไทยมันคือ buff มองอาจนั่นเอง ที่เป็นสีม่วงๆ คือตัว Glykhan เนี่ย มันจะมี node ที่ถ้าเรามี Prowess เนี่ย buff หรือ buff มองอาจเนี่ย มันจะทำให้เราตีแรง แต่ทีนี้คือผมคิดว่าตัว Guardian เนี่ย มันก็ตีแรงเหมือนกัน มันน่าจะลองใช้ดูไหม ผมก็ลองใช้ให้ทุกคนดูนะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ผมก็ออกมาอัพ อัพเวลให้ตัว Guardian ดูนะครับ ว่ามันจะตีแรงแล้วจะผ่านไปได้ไหม ผมเห็นช่องอื่นๆน่ะ เขาใช้ Emma Frost ส่วนใหญ่นะ ใช้ Emma Frost หรือใช้ Storm Storm น่าจะแรงสุด แต่พอพอเอิญไป ไอ ดี ผมไม่มี Storm ไง มีแต่ซอม Storm พีระมิดปะ มันชื่อ Storm พีระมิดหรือเปล่าจำไม่ได้ อ่า อันนี้ผมก็ลองใช้ Guardian ดู <laughs> ว่ามัน มันเป็นยังไงนะ ก็ test ให้ดูสำหรับคนที่ ไม่ได้เอาตัวที่มันมี prowess มานะครับ หรือ buff มองอ่าน มันจะตีเบามากเลยถึงแม้แบบ เราเก็บ buff buff สิ่งเหลืองของ Guardian อะให้เยอะๆ แล้วใช้ท่าสองอะ ปกติแล้วมันจะแรงมากๆใช่ไหม ถ้าใครเคยเล่น ก็เริ่มต้น คือเราต้องเลือกตัวที่มันมี prowess จริงๆอะ ผมลองมาหมดละ อืม damage มันไม่ถึงจริงๆ เดี๋ยวลองดูท่าสองตอน Guardian ใช้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดมาตอนที่ Guardian ใช้ท่าสามไปแล้วนะ ทำให้มี buff สีเหลืองเนี่ย อ่ะใช้ท่าสองจะเห็นว่า เลือดมันลดแค่นี้เองนะ แค่ แปดเปอร์เซ็นต์เองอะ ทั้งที่แบบเป็น Guardian เจ็ดดาวด้วย ต่อไปผมก็ใช้ตัวโจฟิกซิตนะครับ มาตี เพราะเลือดมันเหลือ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ตีไม่แรงเท่าพวก mutant ที่มี prowess นะครับ ต่อไปก็เข้าเรื่องสักทีนะ เดี๋ยวผมก็จะสอน ว่าควรทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็วิธีการสู้กับ Glykhan นะครับ เราจะทำ damage ใส่ Glykhan ได้สองวิธีนะครับ คือ ให้ Glykhan ใช้ ตีแรง แล้วเราก็สวนกลับโดยการเข้าไปตีนะครับ โดยตีให้จบ combo อ่ะ พอเราตีจบ combo เสร็จเราก็จะ ไม่สามารถทำ damage ใส่มันได้นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่ ให้ Glykhan อ่ะใช้ท่าไม้ตาย พอใช้ท่าไม้ตายเสร็จเราก็สวนกลับ โดยการตีให้จบ combo คือ ตีห้าทีแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายก็ได้ ท่าไม้ตายนะก็นับว่าเป็นโดน damage เหมือนกัน เนี่ยผมจะแสดงให้ดูนะครับ เนี่ยให้ Glykhan ใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมอ่า แล้วก็สวนกลับ โดยการตีธรรมดา แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย อันนี้ใช้ relic ก่อน อ่า แล้วก็ ตีธรรมดาสวนอีกทีนึงแล้วใช้ท่าไม้ตาย อย่างนี้ก็ได้ ก็ทำ damage ใส่ Glykhan ได้ เราจะเห็น buff กลุ่ม buff ข้างบนตัว Glykhan นะครับ ผมจะเรียกว่า punishment แล้วกัน ก็ punishment อันแรกนะครับ จะเป็นถ้าเรา stun ใส่ อันสองจะเป็นถ้าเราตีเบาใส่ตอนที่ Glykhan ป้องกันนะครับ แล้วอันที่สามเราใช้ relic นะครับในการ stun ใส่ แล้วอันที่สี่เรา intercept ใส่นะครับ และอันที่ห้าคือเราใช้ท่าไม้ตายใส่ พวกนี้ถ้าเกิดเราทำทำอะไรที่ผมบอกมา พวกค่าพวกนี้มันก็จะนับเป็นหนึ่งนะครับ ให้ Glykhan ได้ buff await นะครับ แล้วจะทำให้เราถูก stun ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ เราก็จะโดนโดน debuff ของ Glykhan นะครับ นี่ผมก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมใช้ อ่า เนี่ยจะเห็นว่าผมใช้ stun ใส่ อันนี้ผมตีใส่บล็อกใช่ไหม ตีเบาใส่บล็อก และทุกครั้งที่เราทำ stack ใส่พวกเนี้ย เราจะได้โพเวทด้วย จะเห็นว่ามีโพเวทอยู่ข้างบนหัว ถ้าเรา stun ใส่แล้วก็ตี Glykhan กลับนะครับ เราก็จะโดน debuff ด้วย ถ้าเราตีเบาใส่บล็อกสองครั้ง เราก็จะโดน debuff ด้วยนะ เข้าใจว่าบอสแต่ละตัวนี่คือมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะ อันนี้ผมก็ยังบอกไม่หมดนะ อันนี้คือเข้า phase สองแล้วนะ ผมตัดตอนที่ผมเข้า phase สองมาเลยสำหรับ phase สองครับ บอสจะใช้ท่าไม้ตายเมื่อมีพลังท่าไม้ตายครบสองบาร์นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าบอสจะมีท่าไม้ตายบาร์จะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งปกติแล้วพอขึ้นบาร์หนึ่งจะใช้ท่าไม้ตายได้ใช่ไหมบอส แต่พอ phase สองบอสจะใช้ท่าไม้ตายทุกท่าไม้ตายได้เมื่อมีสองบาร์ แล้วบอสจะสุ่มท่าไม้ตายหนึ่งหรือท่าไม้ตายสองนะครับ ในการออกแอนิเมชันนะครับ เราก็ต้องคำนวณดีๆ หลบดีๆนะครับสำหรับ phase สองก็มีเพิ่มเติมแค่บอสจะใช้ท่าไม้ตายตอนที่มีพลังท่าไม้ตายครบสองบาร์แล้วก็จะสุ่มท่าไม้ตายนะครับ วิธีการทำ damage หรือ buff punishment ต่างๆ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เราใช้เราก็จะทำ damage ใส่บอสตอนที่หลังจากบอสใช้ท่าไม้ตาย หรือบอสใช้ตีแรงนะครับ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งถ้าบอสสุ่มท่าไม้ตายหนึ่งบอสจะ unstoppable นะครับ แต่ถ้าบอสใช้ท่าไม้ตายสองก็จะ unblockable นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เป็น unblockable อ่าเดี๋ยวรอให้มันใช้ท่าไม้ตายหนึ่งอ่าใช้ท่าไม้ตายหนึ่งก็จะเป็น unstoppable นี่นะครับ แต่แค่เราหลบให้ได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับ phase สองนะครับ อย่าง buff buff punishment อันที่หกที่เป็นเลขสองอันนั้นคือหมายถึงเป็น phase นะครับ แล้วเราอยากให้บอสได้ท่าไม้ตายสามถ้าถ้าท่าไม้ตายสามก็คือจบนะ ก็คือเราตายแล้วก็ชุบใหม่วน loop สองผมก็คิดว่าผมอธิบายหมดแล้วนะ ต่อไปผมมาข้ามมา phase สามเลยแล้วกัน phase สามนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าบอสใช้ท่าตีแรงเราก็จะโดนล็อกล็อกการเคลื่อนที่เหมือนเมื่อกี้นะครับ และพอบอสใช้ท่าไม่ตายก็เราก็จะโดนล็อกการเคลื่อนที่เหมือนกัน คือเราก็ต้องหลบหลบให้ได้นะครับ หรือไม่เราก็ป้องกันก็ได้ ถ้าเป็นท่าไม่ตายนะ ถ้าเราหลบไม่เก่งอะถ้าเราไม่หลบเราก็จะโดน debuff ของบอสนะครับ อันนี้ถ้าหลบไม่ได้ก็เราก็ไม่สามารถทำ damage ใส่บอสได้นะเนี่ยพอบอสใช้ท่าตีแรงเราก็ตีสวน แต่เราต้องหลบหลบให้ได้นะ ถ้าเราล้มก่อนเราก็จะไม่สามารถตีสวนมันได้ อย่างถ้าเกิดว่าท่าไม้ตายสองเมื่อกี้ผมคิดว่าจะกัน แต่เลือดผมไม่พอที่จะรับ debuff ของ Glykhan ได้นะครับ ก็จะตาย เราก็ต้องอัพเลือดให้เยอะๆ ถ้าเราหลบ skill ท่าไม้ตายสองหรือหนึ่งไม่ได้นะครับ ใช้กันเอา แล้วก็สวนกลับก็ได้เพราะหลบยากไหมก็ไม่ยากมากนะ คือเราก็ต้องฝึก ทุกอย่างก็ต้องฝึก แต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่เพราะว่า ถ้าไม่ตายมันคือมันตีหลายฮิตมากเลยดูหนึ่งสองสามสี่แล้วถ้าไม่ตายมันพิสดารมากเลยนะ ตอนสุดท้ายคือมันกระโดดเตะสองขา คือแบบบางทีเราก็มองยากนะ แล้วสำหรับ buff punishment ของ Glykhan นะครับ เราสำหรับ phase สามเราสามารถลบมันได้เลยโดยการที่เราใช้ท่าไม้ตายอย่างเมื่อกี้ผมใช้ท่าไม้ตายใช่ไหมตอนแรก buff punishment buff ที่ห้าที่เป็นรูปไฟครับ มันเป็นสองใช่ไหมพอผมใช้ท่าไม้ตายมันเหลือเป็นหนึ่งละ แล้วผมก็จะได้ buff prowess มา หรือ buff มองอาจนะครับ ก็คือพอ phase สาม buff buff พวกนี้มันก็จะไม่ได้เป็นประโยชน์กับ Glykhan แล้วนะ แต่คือเราก็จะยากตรงที่เราต้องมาหลบ พวกท่าไม้ตายกับท่าตีแรงเอานะครับ ถ้าเราเล่นไปนานๆก็ไม่ยาก อันนี้ผมก็เอาให้ดูตอนที่ผมใช้ relic นะครับ จนครบสามครั้งแล้ว แล้วมันก็จะเป็น buff ก็จะเป็นรูปกาบาทนี้ คือผมใช้ relic อีกรอบนึงอะ่ะ มันก็จะไม่มีผลอะไรแล้ว ผมก็จะไม่โดนอะไรเหมือนกัน แล้วผมก็จะได้โพเวตไปหนึ่งอันนะครับ อันนี้ผมก็จะกอมาตอนท้ายเลยนะครับ ตอนท้ายก่อนที่ Glykhan จะตาย มันก็จะได้ลำ buff ไม่อาจทำลายได้ แต่ในภาษาอังกฤษ มันจะเป็นชื่อยาวมากอยู่ ดูนะครับว่ามันชื่อว่าอะไร Indestructible Endure นะครับ โอเค อันนี้คือ buff ไม่อาจทำลายได้ เราก็ต้องรอให้ buff ไม่อาจทำลายได้หมดลงนะครับ เราถึงจะทำ damage ได้ อันนี้เราก็ต้องกันไปเรื่อยๆ เราก็ต้องทำ damage ตอนที่ตอนที่เราสามารถทำมันได้ด้วยนะครับ คือเราตีแบบธรรมดาก็ไม่ทำ damage ได้อีกเหมือนกัน โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดหรือว่า มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ บอกทางคอมเมนต์ได้เลย นี่ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ พอดีช่วงนี้ผมก็ ไม่ค่อยว่างด้วยทำงาน ใช้เวลาทำคลิปแค่ มีเวลาทำคลิปต่อวันอะไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่ง อย่างน้อยสักสามคลิปเออโอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีให้ donate แล้วนะครับ ลอง ดูในรายละเอียดคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่ ทุกคนที่สนับสนุนผมตลอดมานะครับ